นี่นี่อวดอวดเราอ่ะไปเติม skin ตัวนี้มาโคตรสวยอ่ะ
ไหนไหนอ่ะ
เนี่ยนี่นี่นี่
โอ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ว่ากันน่าสนอ่ะ
พันเดียวเองจะเติมไหมอ่ะเดี๋ยวเอาไปเติมเงินให้
อืม แล้วว่าเราไม่เอาอ่ะถ้าเปาเรารู้นะโอ้โหแย่แน่ๆเลย เราคิดว่านะเงินตั้งพันหนึ่งอ่ะเอาไปใช้อย่างอื่นที่เป็นประโยชน์อ่ะยังดีกว่านี้เลย
เออ นายคิดดีดีเน้อ ถ้าอาปานายรู้นี่แย่แน่แน่
ก็อยากให้รู้ดิ ถ้าพวกเราไม่พูดอ่ะพ่อแม่เราไม่รู้หรอก
เออเออ ตามใจนายแล้วกัน อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะ
เอ้ยโฟยืมตังค์หน่อยร้อยหนึ่งดิ
อืม โอ้เรายังไม่มีตังค์กินข้าวเลยเอาตังค์ที่ไหนให้ยืมมา
อ่ายืมร้อยเดียวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้คืน
คืนด้วยนะ
อืม
ไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
โอ้
เฮ้ยกันแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ อะไรอ่ะพี่
กลับแล้วเหรอ
เออมีธุระต่อที่บ้านอ่ะ
ยืมร้อยหนึ่งก่อนดิ
เอาไปทำอะไรอ่ะพี่
เติมเกม
เติมเกียร์ถามจริง
skin ใหม่โคตรสวยอ่ะเพื่อน
เอาจริงดิ
ร้อยหนึ่ง
งั้นก็ได้เดี๋ยวถ้าเรากลับบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวโอนเงินให้พอดีเงินสดที่พกมาหมดละ
โอเคโอเคโอเคเจอกันพรุ่งนี้
โอเค ครับพี่
กลับดีกลับดี
ครับ
เอ้า มันกลับไปแล้วเหรอ
อืมมันบอกว่ามีธุระต่อไปขอกลับก่อน เออเมย์ขอยืมร้อยหนึ่งดิไปเติมเกมอ่ะ
ไม่ให้ได้ปะนายเอาไปใช้แบบไม่เกิดประโยชน์อะ
น่าร้อยเดียวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนเลย
พรุ่งนี้นะ
เออ ขอบใจเมย์พรุ่งนี้คืน
Three days later.
ชมมึงยินปะ
แป๊บจบตอนนี้ก่อน
เขารอนะ
เออม่อนเรื่องเกมนี่นายจะเติมจริงๆเหรอ
จริงดิ
แล้วนายไม่กลัวแม่นายด่าเหรอ
ไม่เราไม่ได้หรอกไม่รู้หรอก skin ใหม่เข้ามาโคตรสวยไม่เติมเหรอ
เดี๋ยวคิดดูอีกทีก่อนเราต้องเก็บเงินซื้อรองเท้าอยู่อะ
งั้นยืมร้อยหนึ่งดิพรุ่งนี้คืน
โอนได้ปะเงินสดเราไม่พอ
เออเออ เน่ยืมร้อยหนึ่งดิ
อะไร นายคิดว่าคนอย่างเราจะมีด้วยเหรอ
ตุ้ย
อืมไม่ให้เว้ย
ไม่ง้อหรอก นะเอาเลย
โอเค
เอาฝนมาให้ดูทำไมวะเนี่ย
โต
มีอะไร
มีตังค์ให้ยืมร้อยหนึ่งปะ
มึงจะเอาไปเติม skin เกมเหรอ
ยืมได้ไหมร้อยหนึ่งพรุ่งนี้คืน
เออเออได้เดี๋ยวโอนเอานะ
โอนมาเลยโอนมาเลยโอนมาเลย
โอเค
Three weeks later.
เอ้าไอ้ฟูไอ้มอนนะไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
มันบอกมันมาทีหลังอ่ะ
Twelve seconds later.
ดีเพื่อน
เอ๊ะพี่ชายทำไมวันนี้ดูมีความสุขจังอ่ะ
ผมรู้สึกดีได้ skin มาใหม่อ่ะดู
ไหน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 
เช็ดลูกพี่ผมเอาจริงว่ะ
นะ เออเพื่อนคืนเงินคืนให้พรุ่งนี้นะเพื่อน
Many months later.
เออ แล้วม่อนมาคืนเงินพวกแกยังอ่ะ นี่ยังไม่ได้เลยผ่านเป็นอาทิตย์ละ
เออเราก็ยังไม่ได้เหมือนกันมันบอกจะคืนพรุ่งนี้อยู่นั่นแหละเรายังไม่ได้สักทีเลย
แล้วช่วงนี้มันหายหัวไปไหนอ่ะนายรู้ไหม
ไม่รู้นะ เราไม่เห็นมันออกบ้านไปอาทิตย์ละ
มันคิดจะบิดปะเนี่ย
อันนั้นก็แย่ไป มันคงกำลังหาวิธีเอาเงินมาคืนอยู่มั้ง
โอ้หวังว่างานนะ
แต่เราทนไม่ไหวแล้วมันนานไปอ่ะ
ฟูถ้านายเห็นมันฝากบอกมันด้วยว่าให้เอาเงินมาคืนพวกเราได้แล้ว
ได้ได้ ถ้าเจอเดี๋ยวบอกมันให้
Tomorrow.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้มอนนายหายไปไหนมาตั้งนานวะเราไม่เจอนายไปอาทิตย์เลย
เราไม่มีตังค์ไปคืนพวกมันอ่ะเราไม่กล้าไปสู้หน้าพวกมัน
เอ้า นายทำแบบนี้ไม่ได้นะ นายคิดจะหลบแบบนี้ไปตลอดเหรอ ถ้านายไม่คืนอ่ะพวกมันจะคิดยังไงกับนาย ถ้ารอบหน้านายมีปัญหาอีกอ่ะ จะไม่มีใครมาช่วยนายอีกแล้วนะ ห้ามทำแบบนี้อีก
อืมรอบหน้าเราจะปรับปรุงตัวเราจะไปหาเงินมาคืนพวกมันแล้วเราจะไม่ทำอีก
โอเคสัญญานะ
การที่เราพูดว่าจะทำอะไร แล้วไม่ทำตามอย่างที่พูด มันคือการโกหกอย่างหนึ่ง คนทุกคนล้วนมีสัจจะในตัวของตัวเองอยู่แล้ว สัจจะต่อวาจาเป็นสิ่งสำคัญ หากใครไม่มีมัน ผู้นั้นอาจเป็นคนที่ไม่มีใครเชื่อใจเลย สัจจะต่อวาจาคือการที่เราพูดอย่างไร เราก็ต้องทำอย่างนั้น หรือเราทำอย่างไร เราก็ต้องพูดอย่างนั้น การกระทำต้องตรงกับคำพูดของตัวเอง
ช้าก่อนยังมีอยู่ครับพี่ ต้องอวดไหม
ไม่ใช่คุณสาว
ปากกูแตก
เดี๋ยวปลาเราด่าแล้วตังค์พันหนึ่งอ่ะเอาไปใช้ได้อีกอะไรอีกเยอะแยะเลย
อ๋อ
พี่พี่
เฮ้ย
พี่
เออดิ
แล้วนายไม่กลัวแม่นายด่าเหรอ
แม่เราไม่รู้หรอกแม่เราไม่ด่าหรอก อีนี่คิวยี่นี่มันเปิดเองอะ จบแล้ว เว้ยไม่ด่าหรอก เฮ้ยโฟ
อ่ะ
ไอพี่
เฮ้ยมันถ่ายในถ่ายเหรอเฮ้ย
ถ่ายได้ถ่าย มาดูพี่ มาอันนี้ว่ะภาคภาคไทย ภาคอันนี้ภาคเขียน
ภาคนรก
เออมาดูดูดู เฮ้ยเออม่อนมีเงินตังค์ให้ยืมปะ
เอ้ยไม่มีเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครขับรถไปวะกุ้ยเหรอ
ไม่ได้ไอ้กันอ่ะ
โอ้โหอ่ะ ยังยังยัง
พร้อมยังเออพร้อมละ เฮ้ยเฮ้ยม่อนมีตังค์ให้ยืมปะ
ไอ้ไม่มีเลยว่ะไอ้เมย์
เฮ้ยไอ้ม่อนเมื่อกี้ใครขับรถไปวะ
ไม่รู้ว่ะน่าจะไอ้กุ้ยอ่ะ
กุ้ยที่ไหนวะ อ๋อเลย
เช็ดลูกพี่ผมเอาจริงว่ะ
เออเพื่อนคืนเงินคืนให้พรุ่งนี้แล้วเพื่อน
ของจริงว่ะ
Action เอ้ามันกลับไปแล้วเหรอ
อืม
มาอัพผม
โอ้ my god
โอ้
ไอ้มอนลองนั่งดิ
อะไรวะ
เฮ้ยพร้อมสามสี่
ต้องเก็บเงินซื้อรองเท้าอยู่
มีร้อยหนึ่งดิพรุ่งนี้คืน
คนได้ป้าเงินสดเราไม่พอ
เออเออเออ เอ๊ะ ร้อยหนึ่งวะ
อะไร นายคิดว่าคนอย่างเราจะมีด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่เว้ย
ง้อหรอก มา ก็เลย
โอ้
ขออีกที
โอ้
โอ้ เม
หันหน้า
โอ้ย
เอา
And action.
เฮ้ยม่อน เดี๋ยว
สองสาม เดินสิ
เฮ้ยโย
กูต้องเดิน
จบจริงๆแล้วครับ ไม่มีต่อแล้วครับ